ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ
0-1
กับเพจตะกร้อชาววังนะครับ คู่นี้แปรร่างข้ามหัว 3-3 นะครับ ฝั่งทางใกล้ท่านผู้ชมนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ฝั่งทางใกล้ท่านผู้ชมนะครับก็เป็น เสี่ยทุย บ๊อบบี้และยิ้มนะครับ 3-3 แปรร่างข้ามหัวแลกเสือแลกข้ามนะครับเสี่ยทุยแลกข้ามหัวกับเสี่ยยะสุพรรณนะครับต้นเกมนะครับไปครับเสี่ยตีเอาติดแง่งยาวๆของบ๊อบบี้เฉยเสี่ยทุยตีมาติดแง่งของครูแม็กคืนครับครูแม็กยกมาไม่ถึงครับยิ้มตักหนึ่งยกสองเสี่ยทุยเทคตีโอ้โหครับตีจมเหลือเกินครับ
1-0 ได้แต้ม
โอ้โหครับตีจมเหลือเกินครับ
2-0
แต้ม2-0นะครับขานอกร้อง2 ต่อแล้วครับ ฝาครับพิยาสุพรรณตีเรียบร้อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คู่นี้ไปกลับที่ 80,000 บาทนะครับฝั่งละ 40,000 นะครับ
0-2
แต้ม0-2ครับเสี่ยยะสุพรรณเสิร์ฟที่เส้นขวายิ้มตักหนึ่งยกสองโอ้โหลอยสวยเหลือเกินครับตีหัวสะกิดโอ้โหเสี่ยทุยนี่หัวดีเหลือเกินนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ภาพชัดเสียงชัดไหมครับรบกวนคอมเมนต์ให้ทีนะครับ ท่านที่กำลังรับชมนะครับ แลกเสิร์ฟแลกข้ามนะครับแผลนี้ครับ
2-0
สวัสดีคุณจีนนะครับ ทเว สวัสดีน้องเนตต้ากับน้องนับได้นะครับสวัสดีคุณสลาวุธ หงสพันธ์ หงสาพันธ์นะครับสวัสดีคุณสมศักดิ์โพงามครับ แผลนี้เป็นแผลแรกเสิร์ฟแลกข้ามนะครับ 3-3นะครับ ก็ต้องบอกว่าฝั่งทางผู้มาเยือนเนี่ยครับบ๊อบบี้ยิ้มกับเสี่ยทุยน่าจะได้ซ้อมกันมานะครับแต่ฝั่งทางขอนแก่นนะครับ ครูแม็ก
ลาพร้อมครับ
ชนบทเปรมปีบ้านไผ่กับเสี่ยยะสุพรรณเนี่ย
2-0
ไม่เคยได้ซ้อมคู่กันเลยนะครับ3 คนครับไปครับเปรมปีตากขวายกมาห่างแล้วครับเสี่ยยะหยอดติดหมดแล้วครับหยอดครับเวียดนี้ครับยกมาเสี่ยทุยเทคตีจมครับ
ได้แต้ม
3-0ครับโอ้โหครับ3แต้ม2-0-2ครับแต้ม3-0-3ครับ รูปเกมก็ต้องบอกแล้วครับว่า ฝั่งทาง ผู้มาเยือนนี่ครับ
3-0
อย่างเบิร์กแล้วครับตอนนี้ครับ 3-0เสิร์ฟทิ้งขึ้นฟ้าครับเสิร์ฟยังไงก็ไม่กินก็เสิร์ฟโป่งขึ้นฟ้าไปแล้วครับพิยะตี ล็อกอยู่ครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ลมเริ่มแรงแล้วนะครับ
0-3
0-3ครับพิยะก็เสิร์ฟโป่งหลังมากครับออกไกลครับ ขอบคุณไลค์รัวๆนะครับ สวัสดีเสียยันนะครับสุริยันเซฟมิวสิกนะครับ วันที่เปรมปีกับเบียเตกับเสียยันมันไม่ฟอร์มอย่างนี้หรอครับ <laughs> เสียทุยเสิร์ฟจี้ซ้ายเปรมตากขวายกมาพิยะตีเรียบร้อยครับ
เปลี่ยนส่งครับ 0-3
แต้ม0-3ครับพิยะสุพรรณเสิร์ฟเข้าหัวบ๊อบบี้ครับยิ้มยกไหลลอยๆมาครับโอ้โหเสี่ยทุยลอย
เปลี่ยนทรงครับ
เทคอย่างกับวัยรุ่นเลยครับขอนแก่นตกตะกูแรกคุณ <laughs> คนละโซนนะครับฝนตกขอนแก่นมาไม่ถึงเมืองพลนะครับถ้าฝั่งทางเมืองพลถ้าฝนจะตกเนี่ยมันจะมาจากทางหนองสองห้องไม่งั้นก็บัวใหญ่ไปอย่างนั้นนะครับ
3-0
แต้ม3-0ครับ โอ้ยครูแม็กแตกลูกเสิร์ฟเสี่ยทุยเลยครับ
ได้แต้ม
โอ้โหครับ4-0นะครับ4-0นะครับตอนนี้ครับเสี่ยทุยแจกไหนครับ
4-0
เสิร์ฟไล่เส้นซ้ายออกเยอะครับ
ลูกออกเปลี่ยนทรงครับ0-4
แต้ม0-4ครับ พิยาสุพรรณเสิร์ฟไล่เส้นซ้ายบ๊อบบี้เติร์แตกหน่อยโอ้ยยิ้มยังยกมาได้นะครับขี่หัวเน็ตคือเก่าครับ
เปลี่ยนทรงครับ
ตอนนี้ตัวยกผมได้ฉายาใหม่กรุงเบอร์เนียแล้วครับ ยกไม่ได้จนต้องเอาเวอร์เนียมาวัดหรือว่ายกเข้าจนต้องเอาเวอร์เนียมาวัดครับแต้ม4-0นะครับเสี่ยยะสุพรรณเทคตีโอ้ยครับ
4-0 เปลี่ยนทรงครับ
ต้นเกมนะครับต้นเกมก็ต้องบอกว่าฝั่งทางกรุงเทพออกตัวไปไวเหลือเกินครับ
0-4
แต้ม0-4ครับยะสุพรรณเสิร์ฟมาเข้าหัวบ๊อบบี้ครับยิ้มยกขวาเลยครับป๋าครับยกขวายังเข้าครับโอ้โหครับ
ได้แต้มครับ
เสียโอ้ยฟาวนะครับเสี่ยทุยฟาวนะครับ ฟาวนะครับกรรมการชัดเจนนะครับเสี่ยทุยก็รู้สึกอยู่นะครับว่าฟาวนะครับแต่คิดว่ากรรมการบ่เห็นนะครับ
1-4
กรรมการตาดีนะครับกรรมการวัยเกษียณก็ยังตาดีนะครับ1-4ครับบางคนได้มาแต้มหนึ่งแล้วครับโอ้โหครับลูก
เปลี่ยนทรงครับ
เหลี่ยมหยอดนะครับ แต้ม1-4ครับ แต้ม4-1ครับขออภัยครับฝั่งทาง
4-1
บ๊อบบี้ยิ้มทุยนำนะครับเสิร์ฟมาเข้าขวาคุณแม็กเปิดหนึ่งเปรมยกมาพิยาตีติดเกี่ยวหลังเท้ายิ้มยกหลังเท้ามาเอาครับเสี่ยทุยเลือกตีติดเกี่ยวหลังเท้าแม็กเปรมยกมาตามหน่อยพิยาสุพรรณจิ้มไม่ข้ามครับโอ้โหไปแล้วครับ ไปกันใหญ่แล้วครับ5-1แล้วครับ สวัสดีเจ้าบ๊อบบี้เอกลักษณ์นาพยัคฆ์นะครับสวัสดีคุณแซคโคโดโมครับ สวัสดีคุณโอเล่วิชิตนะครับสวัสดีคุณแอนดิวครับสวัสดีเฮียฟุกครับสวัสดีคุณวัชระจันทรวงศ์นะครับ5-1ครับยกมายะสุพรรณตีโอ้ยติดเกี่ยวแง่งมาครับยิ้มยกมาเสี่ยทุยตีเอาติดเจ้าเปรมครับยกขึ้นมาพี่ยะตีโอ้ยครับเข้าขวาเจ้ายิ้มเกือบอยู่อีกนะครับ
5-1 เปลี่ยนทรงครับ
โอ้ยแต้มตาม1-5ยังคึกคักนะครับฝั่งทางเมืองพลนะครับ
1-5
แต้ม1-5ครับยะสุพรรณเสิร์ฟปั่นใส่ก้อยมาก็ยิ้มยกมาเสี่ยทุยเทคตีโอ้โหครับ
เปลี่ยนทรงครับ
ตีดีจังล่ะครับ
5-1
5-1ครับแลกเสิร์ฟแลกข้ามนะครับเสี่ยทุยแลกเสิร์ฟแลกข้ามกับพี่ยะนะครับเข้าหัวเปรมเปรมเปิดหัวหนึ่งยกมาบอกพี่ยะตีแต่ยกไว้ไกลไกลติดเกี่ยวซ้ายบ๊อบบี้ธรรมดาชาติชาติยกมาตีติดเก่าเปรมยกมาล้นแล้วครับยิ้มตักหนึ่งยกสองเสี่ยทุยเทคจิ้มโอ้ยไม่ข้ามครับ โอ้ยไม่ข้ามครับลูกจะเป็นแต้มนะครับ โอ้จิ้มแบบสบายสบายใจเลยครับ จิ้มลงฝั่งทางเจ้าของนะครับ
เต็มแล้วทัน เอาเถอะนะ
จิ้มลงฝั่งทางเจ้าของนะครับ น่าเสียดายนะครับน่าจะได้แต้มที่6นะครับ พอเทขึ้นไปเสี่ยทุยแกบอกจะเห็นช่องเลยนะครับ
1-5
เคาะลงนะครับแต่มันไม่ข้ามนะครับ1-5ครับยิ้มตักหนึ่งยกสองเสี่ยทุยตีโอ้โหครับ
เปลี่ยนทรงครับ
ตีดีกว่าแอดมินเยอะเลยนะครับเสี่ยทุยเนี่ยครับ ลอยเทคตีเทคตีนะครับตัวชูดแม่นเหลือเกินครับ
5-1
5-1ครับต้องเจอหัวแอดมินแล้วครับโอ้ยไม่ไหวครับถ้าเสี่ยทุยตีอย่างนี้ครับพี่ยะยังจะไม่รอดเลยครับ พี่ยะยังโดนนำอยู่ที่ 5-1 เลยนะครับถ้าเต้งนี่ไป8ไป10แล้วครับตอนนี้ครับ
เปลี่ยนทรงครับ 1-5
แต้ม1-5ครับพี่ยะสุพรรณเสิร์ฟเข้าหัวบ๊อบบี้ครับ ยกมาโอ้โหยกงามเหลือเกินครับเจ้า
เปลี่ยนทรงครับ
เอาล้ำเส้นไปเนี่ยนะล้ำเส้นไปเปล่าไหมนะ
ยกงามเหลือเกินครับ
5-1
แต้ม5-1ครับเสี่ยทุยปากน้ำเสิร์ฟไม่ข้ามครับ คนเยอะนะครับวันนี้ครับ เพราะว่าสนามมัน ที่นั่งมันเยอะนะครับ
1-5
1-5ครับพิยะสุพรรณแจกไหนครับมาเข้าหัวบ๊อบบี้ครับ ยิ้มยกมาเสี่ยทุยจิ้มโอ้โห ครับหัวจิกครับหัวจิกครับตีปานไม่หลุดเลยครับเสี่ยทุยแมนครับผม
เปลี่ยนทรงครับ
โอ้ยครับ เทคจิกเทคจิกครับ
5-1
5-1ครับ เสี่ยทุยเสิร์ฟมาครูแม็กเปิดแปรหนึ่งเปรมยกมาพิยะตีไม่ได้เกี่ยวคือกันนะครับถ้ายกเข้าครับตีดีทั้งคู่นะครับ
เปลี่ยนทรงครับ
ต้องวัดกันที่เกมยกเกมเกี่ยวแล้วครับ แต่ตอนนี้ฝั่งทางเสี่ยทุยออกตัวไปก่อน
1-5
ที่5-1นะครับเสิร์ฟมาบ๊อบยิ้มจับหนึ่งยกด้วยซ้ายเสี่ยทุยจิ้มโฉบแบบเรียบร้อยครับ
เปลี่ยนทรงครับ
คนเกี่ยวก็รอเกี่ยวแต่ตีอย่างนี้ไม่ได้เกี่ยวแล้วครับ
5-1
แต้ม5-1ครับ เสี่ยทุยเสิร์ฟไม่ข้ามเลยครับ แพ้ข้ามหัวตัวคุมดีทั้งคู่นะครับเสิร์ฟไม่ข้ามเสียดายนะครับ เสิร์ฟข้ามไปมีโอกาสอยู่ได้เกี่ยวนะครับ1-5ครับพิยะก็เสิร์ฟออกอีกครับโอ้ยครับ
1-5 ลูกออก
พี่เลี้ยงฝั่งทางเสี่ยทุยก็บอกเสิร์ฟข้ามไปซื้อเกี่ยวซื้อเกี่ยวครับเอาครับเสิร์ฟไม่ข้ามหลายลูกครับโป่งหลังแล้วครับยกมาครับยะสุพรรณตีหัวขัวโอ้โหกับตีดีนะครับลูกนี้ครับ
5-1
ยิ้มยกดีวันนี้นะ
แต้ม1-5นะครับ เพิ่งยื้ออยู่เพิ่งล็อกอยู่นะครับฝั่งทางเมืองพลนะครับ แต่ไปก่อน 4-0 นะครับไล่มา 4-1 แล้วก็โดนขยับไป
1-5
5-1 นะครับเพิ่งล็อกอยู่ยิ่งอยู่เฮ้ยลูกนี้ยกห่างๆหน่อยแต่ก็ยังแม่นโอ้หยอดบนฟ้าครับมาครับยกมาพี่ยะโอ้ยล้นอีกครับเจ้าเปรมครับยิ้มยกมาเชียร์ทุยจิ้มโอ้ยเรียบร้อยครับ
ก็บอกโดนเตะกล้อง ครับ ยิ้มอยู่ค่ายไหนยิ้มอยู่ค่ายเสียทุย ค่ายเสียทุยเสียทุยตั้งชื่อค่ายเจ้ายัง
ค่ายทุยหนองคายปากน้ำ
เสียทุยเจ้าตั้งชื่อค่ายหรือยังนี่มีคนถาม ชื่อค่ายอะไร
ขอถามชื่อค่าย
ชื่อค่ายชื่ออะไรเขาถาม
อะไรทีที่มณีฟาร์ม
ทีที่ปดีฟาร์ม
ยาวเกินยาวเกิน
5-1
แต้ม 5-1 ครับ
ยาวเกินแบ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 นยาวเกิน
เราไม่คิดชื่อใหม่นะเสียนะ
เสี่ยทุยเสิร์ฟขึ้นฟ้าถามเทวดาครับว่าขอบอกเทวดาฝนจะตกครับเจ้าเปรมชูดมายะตีโอ้ยครับเดชะบุญพระเจ้าช่วยกล้วยทอดครับลูกนี้ตีใส่เน็ตแต่มันยังพลิกข้ามไหลตามเน็ตตกฝั่งทางตรงข้ามได้นะครับ ยกดีทั้งสองฝั่งเลยครับตอนนี้บอกว่ายกเป็นรองนะครับ แอดมินมองว่าเจ้าเปรมยกเป็นรองนะครับจะได้แต้มยกไม่ได้แต้มนะครับจะได้แต้มยกไม่ได้ตีนะครับแต่ฝั่งทางเนี่ยครับฝั่งทางไกล
1-5
ฝั่งทางผู้มาเยือนยกแม่นเหลือเกินครับเจ้ายิ้มครับ
เสียนกกับหนึ่งไม่ได้ซ้อมนี่ทำไมไม่ได้
ยกจุดไหนก็ยังเข้าหัวเน็ตนะครับยก10เข้า9นะครับ จังหวะนี้นะครับฝั่งทางเมืองพลยก10เข้า8นะครับ
5-1
ล่าสุดวันพฤหัสเตะวันศุกร์
เจ้าเปรมจับ1ยก2มา ติดเกี่ยวแล้วครับโอ้ยครับโอ้ยครับ ไล่ไม่ทันนะครับ
ไม่ได้ซ้อม
แต้ม1-5ครับ
ไอหนึ่งมันตอนนั้นมันมีแฟนนะคะ
1-5
พี่ยาเสือมาเข้าหัวบ๊อบบี้บ๊อบบี้เปิดมาโอ้ยยกมาเทคตีไม่เหลือครับ
ลงส่งครับ
แทบจะหัวเน็ตทุกเม็ดเลยนะครับเจ้ายิ้มยกจังหวะนี้นะครับ ไม่ว่าจะเปิดไว้จุดไหนครับ ตัวยกมีหน้าที่ยก
5-1
ไล่ยกมาแม่นทุกเม็ดนะครับเสิร์ฟหยอดครับครูแม็กตักแปรหนึ่งครับยกสองมาครับล้นแล้วครับเนี่ยครับ ยิ้มยกมาพอดีคำอีกแล้วครับ ยังเกี่ยวได้โอ้ยครับหลั่นหลังเท้าข้ามมานะครับไม่ได้นะครับ6-1นะครับ
ได้แต้ม
ยกแปรล้นลูกสองได้นะครับข้ามแปรลูกที่สามได้นะครับสำหรับตัวข้ามนะครับแต่ตัวยกมีสิทธิ์ยกข้ามล้นข้ามแค่ลูกสองนะครับเข้าหัวเปรมมันไผ่ครับเปรมชูดมาล้นอีกเยอะครับยิ้มตักหนึ่งยกสองเสียทุยเทคตีเรียบร้อยครับโอ้โห
6-1 ได้แต้มครับ
ครับตบมือให้เลยครับสุดจริงๆครับเสี่ยทุยปากน้ำนะครับ7-1ครับท่านผู้ชมครับขอเปลี่ยนฝั่งแล้วครับ ยกหลุดยกล้นคือเสียแต้มเลยนะครับ ยกหลุดยกล้นโดนล็อกเลยนะครับ
ทีมงานกรุงเทพ โอ๊ตไรคอร์ด ยิ้มครับแอด ยิ้มครับแอดเวทถึงดีไหมไม่ถึง แอดว่ายังไม่ถึง ให้เล่นเป็นอะไรเป็นตัวยกเหรอ ยิ้มเขาเป็นตะกร้อเดี่ยว ฝั่งนั้นเขาเป็นตะกร้อเดี่ยว
โอ้โหเข้านี่หมดนะครับนาวิน
กีฬาพร้อม
KBP ก็อยู่ที่นี่นะครับ
7-1
ก็อาจจะสู้ได้
แต้ม7-1ครับเสิร์ฟออกไกลครับ
ลูกออก
วิ่งสวนตะกร้อไปมาอยู่เด็กน้อยคนนี้
แต้ม1-7ครับ
1-7
เสี่ยยะสุพรรณเสิร์ฟไหนครับเสิร์ฟมาบ๊อบบี้เปิดขวา ยิ้มยกด้วยซ้ายมาล้นโอ้โหโดดหลอกก็มีครับเสี่ยทุยครับ แต้มนำลูกเกมเป็นต่อทำอะไรก็คือครับฝั่งทางผู้มาเยือนจากกรุงเทพนะครับ ยิงตรงมาจากกรุงเทพเลยนะครับเมื่อคืนยังอยู่กรุงเทพนะครับ
7-1
มาถึง4 โมงเย็นนะครับ โอ้แย่งกันนะครับไปครับเปรมยกมาพิยะจิ้มไม่ถึงแล้วครับยิ้มยกมาพิยะทุยหยอด
ได้แต้ม
ครับ สุดยอดครับ แต้ม8-1ครับ8-1ครับเสี่ยยะบอกเอาใหม่เอาใหม่ครับ
8-1
8-1ครับเสี่ยทุยจี้มาขวาเปรมครับเปรมยกมาพิยะตีติดเกี่ยวแง่งบ๊อบบี้ยิ้มยกมาล้นเยอะครับเจ้าเปรมลอง1ยก2เสี่ยยะตีโอ้ยังอยู่โอ้ยครับลูกนี้ถ้าเสี่ยทุยเอาหัวตำนี่ข้ามเลยนะครับเรียบร้อยเสี่ยทุยอิ่มยาวๆโอ้โหเสี่ยทุยตีดีเหลือเกินครับ เสี่ยทุยตีดีเหลือเกินครับแล้วก็ต้อง
1-8
ชมตัวยกนะครับ เนี่ยครับเจ้ายิ้มนะครับชูดมาเนี่ยครับเข้าทุกเม็ดเลยนะครับอ๋อครับโดนเกี่ยวสักลูกบ้างแล้วครับเสี่ยยะสุพรรณเทคตีอ้าวโดนเกี่ยวแง่งลั่นข้ามมาครับเสียครับตะกร้อ
ได้แต้ม
ฝั่งทางเมืองพลเพิ่งได้2แต้มนะครับยังไม่พอแบ่งแต้มให้กันเลยครับ
2-8
2-8ครับเสี่ยยะสุพรรณเสิร์ฟไล่ขวายิ้มจับ1ยก2มาเสี่ยทุยตียอดติดเกี่ยวหลังเท้าครูแม็กเลยครับเปรมปียกมาพิยะตีติดเกี่ยวเต็มแปรบ๊อบบี้ครับบ๊อบบี้ยกปั่นหน่อยต้องแปรข้ามแล้วครับแปรหยอดโอ้โห ครับ
เปลี่ยนทรงครับ
โอ้โหครับเด็ดเหลือเกินครับ แปรยังแดกแล้วครับ ตีติดเกี่ยว ตีติดเกี่ยวเหรอครับ ยกไม่เข้าครับแปรวางหยอดแดกเลยครับ
8-2
8-2ครับท่านผู้ชมครับเสิร์ฟมาครับเข้าขวาเปรมครับเปรมจับ1ยก2พิยะตีเต็มแปรบ๊อบบี้เสียทุยเทคตีไม่ข้ามครับโอ้โหน่าเสียดายครับ
เปลี่ยนทรงครับ
ผมบอกให้แอดลง <laughs> งัวน้อยวันนี้แอดจับงัวน้อย3ตัวฉีดยานะครับฉีดยาถ่ายพยาธินะครับ มีตัวหนึ่งมันถอยหลังเหยียบนะครับโอ้ยครับเหยียบเข้า หลังเท้าเต็มๆเลยครับ2-8ครับไม่ได้ใส่อีบูทเลยครับใส่เกือบคีบครับ2-8ครับ
2-8
โย้ยครับ ยกแม่นทักอีหลีครับเจ้ายิ้มนะครับยกแม่นเหลือเกินครับ
เปลี่ยนทรงครับ
เสี่ยทุยก็ เปรียวเหลือเกินครับต้องบอกว่าเปรียวเลยนะครับ วิ่งมาแล้วจิ้มถักขาก็ลงครับ
8-2
8-2ครับอาจมีแผลเตะแผลใดเตะครับ อันน่าจะแลกข้ามกับเสียบอยกับพี่นกนะครับ น่าจะมีแผลแลกข้ามกับเสียนกด้วยนะครับแผลเดิมแหละครับแผลล่างข้ามปีนะครับแต่ไม่แน่ใจว่า พี่นกแกเอา1หรือเอาตะยกนะครับ2-8ครับ
2-8
ยิ้มยกมานี่แหละครับ ยกอย่างนี้ครับคนตีตีสบายครับคนเกี่ยวลำบากเลยครับ
เปลี่ยนทรงครับ 8-2
8-2ครับเสี่ยทุยเสิร์ฟขึ้นฟ้าครับบอกเทวดาว่าฝนจะตกครับวันนี้ยังไม่อิ่มเท่าไหร่ครับล้นเยอะครับเจ้ายิ้มตัก1ยก2เสี่ยทุยเทคโอ้โหครับไป 9-2แล้วครับ9-2ครับ
ได้แต้ม
ยกผิดยกล้นเสียแต้มแน่นอน 100% เลยครับ
9-2
9-2ครับ เสือโป่งขึ้นฟ้าถามเทวดาเปรมจับ1ยก2มาพิยะหยอดไม่ข้ามครับหยอดทางเจ้าของครับ
ได้แต้ม
จากลาวภาพและเสียงชัดเจนขอบพระคุณครับหมอปลาครับ ไปเฮ็ดนี่อย่างอยู่ลาวเนาะครับหมอปลาครับ
มาเชียร์รังสิต พี่มาเชียร์อ๋อพี่มาเชียร์ เดี๋ยวดูอีกทีนะป้าสวัสดีค่ะไกล
ไปกันใหญ่แล้วครับสวยงามครับสวัสดี พี่อู้ด้วยนะครับ
ต่อไปคู่นี้ชิงเงินรางวัล
ร่ำรวยโชคดีนะครับรัชตะมือถือนะครับใครสนใจอยากได้มือถือนะครับ
80,000 บาทนะครับ
อ๋อ
สอบถามที่เฟซร่ำรวยโชคดีได้นะครับเฟซของพี่อุรัชตะนะครับ
เวลาพร้อม10-2
แต้ม10-2ครับท่านผู้ชมครับฟังไม่ผิดแล้วครับ เปรมปียกมาเสียยะตีติดเกี่ยวเข่าบ๊อบบี้แปรลั่นข้ามมาก่อนเปรมตากหนึ่งยกสองมาพี่ยะตีอ๋อติดหลังเท้าบ๊อบบี้บ๊อบบี้บอกปล่อยปล่อยปล่อยยกมาเสือทุยแปรแดกโอ้โห ครับ
ได้แต้ม
โอ้โหเสียทุยแปรแดกครับ แปรเหลี่ยมเหลือเกินครับ สวัสดีคุณอารยานะครับ
ผมรอซื้อเสื้อ สั่งเข้ามาในเพจเลยแล้วใส่ไปวันที่4นะคะ
โอ้ยครับเพจตะกร้อชาววังคือมีสาวๆมาชมเลยครับ
เชียร์กันได้นะคะวันที่4
แต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับ
11-2
ยกยังกับตะกร้อ
อ้าวคู่นี้เกม12นะครับขออภัยนะครับแต้ม11-2นะครับ ยกมาครับยะสุพันตี
ยาคุณโจนะครับภาคให้ถูกหน่อยครับ
เปลี่ยนส่งครับเกม 13นะครับ
ยะเอาบอลน้อยมาถึงจะสูสีใช่มัน
ภาคให้ถูกหน่อยครับ
จะคู่ใครคู่มันเหรอเนาะ
ครับ
ยะคุณโจ
อ๋อยะขุนโจรครับโอ้ตีไม่ดีให้เป็นยะสุพรรณก่อนครับ ถ้าตีดีจะเป็นยะขุนโจรนะครับ
เวลาพร้อม2-11
2-11ครับเสิร์ฟมา พัดหัวเน็ตหน่อยแต่ยกมาล้นเยอะครับตรงนี้ครับเปรมตักหนึ่งยกสองต่ำๆหน่อยพิยาโหนตีเรียบร้อยครับ 3-11ครับ
ได้แต้ม
บอลน้อยเตยะ
ตามไกลไกลครับพี่น้องครับ
บอลน่าจะ มันเตะเทคบอลนะคะ คุณจนมีสามเหลี่ยม
3-11
3-11ครับพิยะเสิร์ฟมาเข้าซ้ายบ๊อบบี้เปิดให้ยิ้มยกเสียทุยตีข้ามหัว โอ้ยตีหยอกแล้วครับตอนนี้ครับ ตีหยอกเลยครับยกมือขอโทษนะครับโทษไอ้น้องครับโทษไอ้น้องครับ กระดูกยังไม่ถึงที่ครับโอ้โหเสียทุยครับลูกตีดีๆได้ไม่ตีครับตีข้ามหัวหยอกแล้วครับ
1-3
11-3ครับ แต้มเท่าไหร่ทำไมขาดจังครับ แต้มทำไมขาดจังต้องบอกว่า ตัวคุมดีทั้งสองฝั่งนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
แต่คือถ้าตีไปติดเกี่ยวยกล้นยกขาดตีไปติดเกี่ยวคือมันเสียแต้มแล้วครับ
3-11
ต้องบอกว่าฝั่งทางเจ้าเปรมกับครูแม็กยกล้นเยอะมากเลยครับ โอ้โหครับโดดหลอกก็สะดุ้งได้นะครับจังหวะนี้ครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ขอฝนอย่าตกนะครับวันนี้เสียทุยยังไม่อิ่มเท่าไหร่นะครับแผลแรก150,000นะครับไปกับ300,000นะครับ
11-3
แผลนี้ไปกับ80,000นะครับ11-3ครับแต้มเดียวเกมนะครับ12แต้มเกมนะครับคู่นี้ครับเจ้าเปรมชูดมาครับทั้งเกมเพิ่งยกเข้าเลยแหละครับ มายกเข้าปลายเกมครับ
เดือนนี้คุณตนเตะมายังไม่ชนะใครเลยสู้ๆครับ
3-11
3-11ครับ พิยะเสือมาเข้าขวายิ้มตักหนึ่งยกสองมาพอดีคำโอ้โหเทคมา
เปลี่ยนส่งครับ
เอาหัวขวาตีก็ได้นะครับไม่เอาหัวซ้ายตีนะครับเอาหัวขวาตีครับ
เดือนมกรามานี่เปลี่ยนปีใหม่มาเดือนมกรามา ไม่ชนะใครคน พอแต่กุมภามีนาเมษามานี่
11-3
11-3ครับ เสิร์ฟหยอดครูแม็กครับครูแม็กเปิดออกมาให้เจ้าเปรมยกครับเจ้าเปรมชูดมาพิยะตีติดหลังเท้าบ๊อบบี้บ๊อบบี้ยกด้วยซ้ายครับหล้นแหละครับเจ้าเปรมตักหนึ่งยกสองต่ำๆหน่อยพิยะตี ยังล็อกอยู่นะครับยังไม่ยอมให้เกมนะครับ11-3นะครับ
เปลี่ยนทรงครับ
ยาก
แต่ได้อีกสักแต้มจะเป็นแต้มละหมื่นนะครับ
ยาบอกว่ากูไม่ได้ตีลูกสวยสักทีตอนเนี้ย
เอางี้กัน
ต้องบอกว่ายกฝั่งทางเมืองพลนะครับเจ้าเปรมยกผิดเยอะมากนะครับ
ผมมีตัวยกตัวหนึ่งแล้วผมได้ตัวใหม่มาแล้ว
ฝั่งทาง ผู้มาเยือนนะครับ
ตัวใหม่เข้าก่อน
เจ้ายิ้มเนี่ยยก10เข้า9นะครับ
3-11
ฝั่งทางเมืองพลเนี่ยยก10เข้าโหลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่เสียนะครับ เปลี่ยนปีจับหนึ่งยกสองมาพิยาตีเข้าเข่าบ๊อบบี้เข้าเข่ายิ้ม
ได้แต้ม
<coughs> แต้มไล่มาที่4-11นะครับ ไล่ยังไม่ทันยังไม่จนนะครับห่างเยอะเลยครับ4-11นะครับอีกฝั่งแต้มเดียวเกมนะครับ สวัสดีครับแอดสวัสดีครับโอ้เฮียหนุ่ยเสือใหญ่แห่งเมืองพลครับสวัสดีครับน้องชายครับ
4-11
4-11ครับ พิยาเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ไม่รู้ไปเจอเพจตะกร้อชาววังได้ยังไงครับน้องชายครับฮ่าฮ่า
11-4
11-4ครับแต้มเดียวเกมครับเชียร์ทุยเสิร์ฟโป่งขึ้นฟ้าบอกเทวดาอย่าฝนอย่าตกครับ ยกมาพิยะตีโอ้ยเนี่ยครับเพิ่งยกเข้าเป้านะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
เพิ่งยกเข้าเป้านะครับ เดี๋ยวเที่ยวยกเที่ยวขาดเที่ยวล้นนะครับ เอาครับเป็นกำลังใจให้บวยรองแล้วครับ
4-11
4-11ครับพิยะเสือมาเข้าหัวยิ้มยิ้มเปิดหัวยกมาเสียทุยตีข้ามหัวเรียบร้อยดีครับโอ้โหครับ
ดี เปลี่ยนส่งครับ
หลากหลายเหลือเกินครับแต้มมันนำขาดนะครับหยอกยังไงก็ได้ครับเล่าว่าครับ
สกอร์ค่อนข้างขาดนะคะแต่ยังอยู่ 11-4ค่ะ
แต้ม11-4นะครับ
11-4
ทุยหนองคายทุยปากน้ำครับเสิร์ฟมาไม่เกมสักทีครับ
ลูกออก
มาล็อก11เลยเหรอครับ
4-11
4-11ครับจานเตะผู้ใด บ่ได้เตะครับ เพิ่นบ่เตะหรอครับเตะกับสู่เพิ่นบ่ได้ครับเบิ่งเสียทุยขามเลยครับ <laughs> เบิ่งแบบเปียมยกเลยครับเปียมยกครับยกว่าดีครับมื้อนี้ครับ
เปลี่ยนส่งครับ
พี่เต้งมีเหลี่ยมป่ะครับมื้อนี้ครับทีแรกมีนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับเปิดด้านหลังเท้ามาเสียยาตี
11-4
ยิ้มยกมาเกมไม่เกมครับเสียทุยตีหยอกเรียบร้อยครับ
ดีได้แต้มครับ
แต่ก็เกมเรียบร้อยแล้วนะครับสรุปผลการแข่งขันครับ
ต่อไปขุนโจร
2เดียว
เสี่ยทุยจะรีบไปไหน12เอง
เอาคือเกมสรุปเกม13นะครับ
แต้ม12
ต้องขออภัยนะครับ
เอาแล้วเขาเล่นเกมอะไรเนี่ย
เสียยะอย่ายอม
12
กีฬาพร้อม
ยกเลิกเลยครับยกเลิกเลยครับ
12-4นะครับ
12-4
พี่นกแกไม่เตะนะครับว่าเต้งคู่เปรมนะครับแกว่า แกกลัวเปรมเกี่ยวเสี่ยทุยนะครับไม่เห็นเกี่ยวสักลูกแล้วครับ
5แล้ว
เปลี่ยนส่งครับ
ต้องขออภัยนะครับ กรรมการก็ขานว่า11ตอน11ก็บอกว่าแต้มเดียวเกมนะครับแอดก็เข้าใจว่า เกม12นะครับ สรุปเกม13นะครับแต่ก็5-12นะครับ
4-12
เข้าไปอยู่ในอุโมงค์ก็เห็นแต่ความมืดนะครับยังไม่เห็นแสงสว่างปลายทางเลยครับ
ลูกออก เปลี่ยนส่งครับ12-4
12-4ครับ โอ้เสือบออีกครับ
ลูกออก
เดี๋ยวจบคู่นี้แอดมินขออนุญาต
4-12
พักไลฟ์สดสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบตโทรศัพท์ก่อนนะครับ โอ้ยกหลังเท้าครับเจ้ายิ้มครับตีหยอกครับออกครับ
ลูกออกได้แต้มครับ
ได้แต้มนะคะสำหรับทีมงานเจ้าอ้านนะคะ
5-12
5-12ครับเสิร์ฟมาครับยิ้มเปิดขวายกซ้ายครับล้นเยอะครับเปรมตักหนึ่งยกสองเสียยาตี
เอาครับ เปลี่ยนส่ง
ครับ
12-5
12-5ครับ น่าจะพลิกยากแล้วครับมันไกลเหลือเกินครับลูกเกมก็ไม่ได้เป็นต่อเลยครับ มาครับยกมานี่ครับตีเรียบร้อยครับโอ้โหเสี่ยทุยตีดีเหลือเกินครับเกมจริงๆแล้วครับคราวนี้ครับ13-5ครับสรุปผลการแข่งขันนะครับเสี่ยทุยปากน้ำเสี่ยทุยหนองคายครับกับเจ้ายิ้มบ๊อบบี้นะครับชนะ
13 เกมครับ
เจ้าเปรมมั่นไผ่ครูแม็กชนบทกับเสี่ยยะสุพรรณไปที่13-5คะแนนนะครับคว้าเงินรางวัล 80,000 บาทไปครองนะครับ แผนนี้น่าจะเป็น เจ้าอั้นแลกข้ามกับเสี่ยบอยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่า
ใครเตะก่อนเสียบอยนี่
เสี่ยบอยจะเอาใครยกนะครับ ไปเจอกันใหม่นะครับสวัสดีทุกท่านครับว่าแต่คือเก่าแต่ ครับชาติแบทชาติแบท โอ้ยครับ นอนรับชาติแบทว่าเขาครับสวัสดีทุกท่านนะครับ